หลายหลายอย่างเลยนะคะ เช่นได้เรียนรู้เรื่องจักรวาลของระบบจักรวาล มีดวงดาวกี่ดวง แล้วโลกอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ และได้ยังไปเรียนรู้เกี่ยวกับ รูปกลิ้งกลมๆนะคะที่เด็กได้ ว่ามันเป็นยังไงการโน้มถ่วงของโลกเป็นยังไง ที่เห็นเด็กๆตื่นเต้นก็คือการระบบการสั่นสะเทือนนะคะ ของที่ว่าแผ่นดินจะเกิดแผ่นดินไหวหรืออะไรอย่างเงี้ย เด็กๆ คงจะได้นำความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะ ที่โรงเรียนแล้วก็คงจะมีเพื่อนๆหลายคนเด็กๆหลายคน อยากจะมาเรียนรู้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาของท้องฟ้าจำลองแห่งนี้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้น้องพิมพ์นะคะก็มีความสุขมากกับการผจญภัยนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งเป็นเรื่องที่น้องพิมพ์อยากเรียนรู้อยู่แล้วนะคะว่าโลกประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็จักรวาลเรามีดวงดาวอะไรบ้างนะคะเขาก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ได้เริ่มได้ร่วมทำกิจกรรมทำโบบายซึ่งก็มีส่วนประกอบในสิ่งที่เขาเรียนรู้ว่ามีโลกมีดาวเสาร์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนำมาพัฒนาสมองเขาในด้านของการ เรียนรู้แล้วก็มีการปฏิบัติที่จะฝึกฝนในการ ทักษะในการที่จะนำสิ่งที่เรียนรู้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาคิดว่าประโยชน์ที่ได้มาในวันนี้ก็คือได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับดวงดาวแล้วก็ดาวเคราะห์ต่างๆ แล้วก็ธรรมชาติที่เกิดขึ้น แล้วก็เรียนรู้จะได้ต่อยอดไปสู่การ รักษาธรรมชาติไม่ทำลายระบบธรรมชาติที่ทำให้ เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้กันต่อไปในโรงเรียน หรือว่าในสถาบันการศึกษาต่อไปค่ะ
เด็กที่มาวันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องดวงดาว แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน ได้รู้จัก การช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็ได้ทำโมบายได้มีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการ หลังจากที่ดูดวงดาวแล้วก็เอาความรู้ตรงนู้นมาใช้ทำโมบายว่ามีดาวอะไรมั่งในสุริยะจักรวาล
ค่ะทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับครอบครัวตรงนี้ ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราเปิดให้บริการตามอัธยาศัยเหมาะกับกิจกรรมสำหรับครอบครัวนี้อยู่แล้วแล้วก็ยังเหมาะกับประชาชนทั่วๆไปนะคะ ทุกกลุ่มวัยเลย พวกเรานี้สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่นะคะ การเรียนรู้ในที่นี้ก็คือการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบอร์ดนิทรรศการหรือกิจกรรมหรือผ่านเครื่องเล่นต่างๆนะคะ รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะน้องๆก็ได้เรียนรู้ค่ะในเรื่องของโลกและก็ดวงดาวกันแล้วเรียบร้อยนะคะรวมไปถึงค่ะได้ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ กับการสร้างสรรค์โมบายกระดาษดวงดาวของหนูค่ะ เก่งมากๆเลย วันนี้นะคะเราก็มีของที่ระลึกพร้อมเงินสนับสนุนการต่อยอดความฉลาดรอบด้าน จากโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ 180 มิลลิลิตรค่ะมอบให้ทั้ง 3 ครอบครัวเลย เย้ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เดี๋ยวให้พี่ดาค่ะ ได้เชิญชวนน้องๆมาเที่ยวท้องฟ้าจำลองแห่งนี้กันก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองแห่งนี้นะคะ เราเปิดให้บริการในวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ปิดให้บริการในวันจันทร์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เวลาให้บริการก็คือตั้งแต่9โมงเช้าถึงเวลาบ่าย4โมงครึ่งค่ะ
ค่ะ ใครอยากจะมาสนุกสนานได้ความรู้นะคะ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพแห่งนี้ก็เชิญกันได้เลยตามเวลาที่พี่ดาบอกนั่นเองนะคะ วันนี้หมดเวลาของ Kids on Site แล้วค่ะ วันจันทร์หน้าพี่ออนจะพาน้องๆนะคะ จากโรงเรียนอะไร ไปเรียนรู้กันที่ไหน แล้วก็เรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ต้องรอติดตามชมให้ได้เลย รับรองนะคะว่ามีนักสาระและก็สนุกสนานกันอย่างแน่นอน วันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่และน้องๆทั้ง3ครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รวมไปถึงนะคะกับวิทยากรของเราพี่ด่านแล้วก็คุณครูตุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆขอบคุณคุณครูแล้ว ขอบคุณค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆในครั้งนี้นะคะ กับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนั่นเองนะคะ เอาล่ะหมดเวลาของพวกเราแล้วค่ะ พวกเราต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ โอวัลตินสมาร์ท เย้ บ๊ายบาย